วันนี้ก็เข้าสวนน้องโอมนะครับผม ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ นี่เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ตรงรดน้ำ แล้วก็มีเหล่าบรรดา สามดื้อ ติดตามมาด้วย มันก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับ ห่างจากบ้านก็ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ ตรงข้างทางนี้ก็เป็น น้ำคลองเก่านะครับ ไหลผ่านตลอด เขาฝั่งนี้เขาจะน้ำก็จะไม่เคยขาด น้ำจะไหลตลอด ตรงนี้ก็เพิ่งลอกคลอง ไปไม่กี่ เดือนครับ นี่สวนครับ เป็นสวนน้องโอม ต้องเปิดครับ ต้องล็อก อันนี้เป็นบ้านสวน เป็นบ้านสวนนะครับ เป็นบริเวณรอบบ้าน เป็นบ้านสวนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ3งานกว่าๆครับ จะตีเป็นไร่ก็ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ ฝั่งนั้นก็ เราก็ให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ไป มันมี3งานนิดๆ ช่วงนี้มะม่วงกำลังออกดอกกัน มะเขือกำลังออกเลยครับ ปลูกไปเยอะครับช่วงนี้ ได้ขายไหมช่วงนี้ก็ไม่ได้ขายนะครับ ช่วงต่างคนต่างปลูก นี่ก็ลงกระหล่ำไป ก็ลงกระหล่ำ ปลูกยังมีเข้าหัวเลยตอนนี้ นี่ก็เป็นอะโวคาโดครับ เริ่มออกดอกกันละ เริ่มออกดอกกันละตอนนี้ อันนี้เป็น พวกกระหล่ำดอก ดอกกระหล่ำนะครับ กำลังออกดอกเลย พื้นที่บ้านสวน บริเวณบ้านสวนครับ พื้นที่โดยรอบ นี่มะยงชิดกำลัง ดอกแล้วตอนนี้กำลังไม่ใช่ดอกแล้วครับ ตอนนี้กำลังเป็นเม็ดเท่ากับหัวมีขีดแล้วครับ ตอนนี้ หัวมีขีดละ